สวัสดีครับ วันนี้มาทานข้าวต้มกันนะครับเพื่อนๆครับ อันนี้ก็จะเป็นไชโป๊นะครับไชโป๊จากแม่กิมฮวยนะครับ นี่ครับผัดใส่ไข่นะครับ ผมอร่อยจริงๆนะครับ แล้วก็นี่กุนเชียงเจ๊เล็กจากตลาดสัมมกรนะครับเดี๋ยวจะลองดูว่าอร่อยแค่ไหนนะครับอ่าแล้วก็นี่ก็เป็น ผักกาดดองนะครับนี่ครับเกี๊ยมฉ่ายหรือว่าผักกาดดองนะครับ เอามาหั่นแล้วก็ทำเป็นยำนะครับอ่านี่ก็จะเป็นปลาทอดนะครับปลากรอบจาก ตลาดหนองมนนะครับ แล้วก็ หุงข้าวต้มมานะครับ วันนี้นะครับข้าวต้มกุ๊ยนะครับอ่าอร่อยอร่อยนะครับเพื่อนๆครับ มาทานด้วยกันนะครับ มื้อนี้ง่าย ๆนะครับ ทานได้ทั้งวันเลยนะครับ ผมอ่าข้าวต้มชามเล็กชามใหญ่ครับ เรียกเอาเลยครับนี่ครับน่าทานจริงๆนะครับกับข้าวนะครับ มาทานด้วยกันนะครับ นี่ครับเช้าๆนะครับปลาอร่อยด้วยนะครับ ผม นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามต้อมชาแนลด้วยนะครับ ผมขอบคุณมากๆครับ มาทานด้วยกันครับ